อีกสี่นาทีนะคะ
สวยไหมเอ่ย คุณแม่ว่าสวยไหม ขอหัวใจให้รัวๆหน่อยได้ไหม ชุดนี้แบบว่ามันสวยจริงๆ สวยปังมาก จึ้งมากๆ ขอบอก ใครที่ได้ใส่ชุดนี้นี่คือสุดยอดนะคะ ขอบอกเลยว่าน้องท่านใดที่แบบเลือกชุดนี้ไปใส่นี่คือ สวยราว สวยอลังการมากๆ จึ้งมากๆ ตัวนี้นะคะ สวยมากจริงๆ มากถึงมากที่สุดหวานด้วย ทั้งหรูทั้งหวาน ทั้งอลังการเลยนะ ถ้าเป็นตัวเนี้ย คอลเลกชันเนี้ย สีแบบว่าไม่ค่อยเห็นสีนี้นะคะ ส่วนใหญ่ชมพูก็คือชมพูเนาะ ตัวนี้มันแบบชมพูแบบอ่อนพาสเทล แล้วก็ออกมาโทนแบบสีเลื่อมๆเหมือนแบบผสมม่วงผสมโอรสน่ะ มันแบบสวยมากหวานมากนะคะ ทั้งสวยทั้งหวาน ใส่งานออกมานี่งานไหนงานนั้นสะกดคนอยู่แน่ๆนะคะ